ครับสวัสดีครับนักศึกษาสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการบันทึกหน้าจอนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการบันทึกวิดีโอนะครับหรือบันทึกเรื่องของภาพและเสียงนะครับในขณะที่เรากำลังใช้งานตัวเดสก์ท็อปหน้าจอวิดีโอนะครับก็เหมาะสำหรับ นักศึกษานะครับที่จำเป็นจะต้อง ทำ ชิ้นงานนะครับส่งอาจารย์นะครับโดยที่อาจารย์อาจจะมอบหมายให้พวกเราเนี่ยนะครับไปฝึกปฏิบัตินะครับที่บ้านนะครับยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการบันทึกนะครับกิจกรรมต่างๆในหน้าจอของเรานะครับเพื่อที่จะ ส่งชิ้นงานให้อาจารย์นะครับตัวโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นตัวฟรีด้วยนะครับนั่นก็คือโปรแกรม Loom นะครับตัว L นะครับต้องออกเสียงว่า Loom นะครับ สำหรับโปรแกรม Loom เนี่ยครับก็ มันจะเป็น application นะครับที่สามารถฝังอยู่ในตัว Google Chrome ได้เลยนะครับเป็นตัวโปรแกรมส่วนขยายนะครับนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปนะครับใช้งานได้นะครับโดยผ่านเว็บไซต์ loom.com นะครับซึ่งใน application Loom เนี่ยนะครับก็มันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการติดตั้งเป็น extension นะครับหรือว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็น add-in นะครับที่เพิ่มเข้าไปนะครับเป็นส่วนขยายที่เพิ่มเข้าไปใน Google Chrome นะครับหรือจะดาวน์โหลดมาเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของพวกเรานะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของการ ใช้งานนะครับเริ่มตั้งแต่การติดตั้งเลยนะครับแล้วก็การเริ่มตั้งแต่การสมัครใช้งานนะครับการติดตั้งแล้วก็ จะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่พวกเราเข้ามาที่เว็บไซต์ loom.com แล้วนะครับเราก็จะเห็นเมนูนะครับให้ เข้าไปสมัครใช้งานนะครับตรงนี้นะครับก็จะเลือกได้เลยนะครับคือ get Loom for free นะครับ username password เราก็ไม่ต้อง จำเยอะแยะมากมายนะครับหลักๆแล้วเนี่ยพวกเรามีอีเมลของ Gmail อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ account ของ Gmail ได้เลยนะครับผมก็จะคลิกไปที่ sign up with Google นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างมานะครับให้เราใส่อีเมลที่เป็นของ Gmail ไปนะครับหรืออาจจะเป็นอีเมลของ Account ที่เป็น Account ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับที่นักศึกษามีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้อีเมลที่เป็น Account ของมหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าจอนะครับเป็นพื้นที่ทำงานสำหรับให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างชิ้นงานในการที่จะบันทึกเป็นวิดีโอได้นะครับจากหน้าจอเนี่ยนะครับผมก็มีไฟล์วิดีโอที่ผมได้สร้างไว้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นถ้าใครที่ยังไม่มีวิดีโอนะครับก็หน้าตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาหน้าเปล่าๆนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับไม่ยากเลยครับก็คลิกไปที่ ปุ่มตรงนี้นะครับสีส้มๆนะครับ Record a video นะครับ นะครับ Google Chrome นะครับก็จะ ขึ้น pop up ขึ้นมาถามว่าจะให้ติดตั้งเป็นตัว ส่วนเสริมไหมนะครับก็ถ้าใครที่ใช้งานเป็นเครื่องส่วนบุคคลอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ติดตั้งเป็นส่วนเสริมใน Google Chrome ไปด้วยนะครับก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นในครั้งต่อไปนะครับผมคลิกที่ติดตั้งนะครับแล้วก็เพิ่มส่วนขยาย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อมีการตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็สังเกตแถบด้านบนนะครับตรง address bar ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นไอคอนของตัวส่วนขยายของ Loom for Chrome อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ในครั้งต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดเว็บขึ้นมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกไปที่ extension ในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะปรากฏหน้าตานะครับ ขึ้นมาให้เรานะครับ เมื่อเวลาเราจะใช้งานนะครับเวลาเราใช้งานนะครับถ้าสมมุติเราติดตั้งเป็นตัว add-in เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปใช่ไหมครับในส่วนของ add-in นะครับ มันก็จะปรากฏนะครับเครื่องมือมาให้เราใช้งานนะครับ มันถามก่อนเลยครับว่าต้องการให้เข้าถึงกล้องแล้วก็ไมโครโฟนไหมนะครับเนื่องจากถ้าเราจะบันทึกเป็นหน้าจอของเรานะครับก็ ต้องอนุญาตนะครับเพื่อจะได้มีภาพและเสียงด้วยนะครับ ไมโครโฟนด้วยนะครับ สังเกตนะครับเราจะมีนะครับอันนี้เราอยู่ในพื้นที่การทำงานของ Loom แล้วนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับในส่วนของขวามือเนี่ยนะครับจะเป็นเมนูเครื่องมือนะครับที่จะใช้สำหรับในการบันทึกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเช่นนะครับเป็นลักษณะของ full screen ไหมนะครับก็คือถ้าเราต้องการจะบันทึกทั้งหน้าจอนะครับมันก็จะกดเลือกที่ full desktop นะครับหรือถ้าเราจะบันทึกแค่เฉพาะในส่วนของแท็บใดแท็บหนึ่งนะครับเราก็เลือกนะครับที่เป็น current tab ก็คือแท็บที่เราเปิดอยู่นะครับถ้าเป็น Google Chrome นะครับ ถ้าเราไม่เลือก Screen Only นะครับเราอาจจะเลือกเป็น Camera อย่างเดียวก็ได้ก็คืออัดเฉพาะตัววิดีโอนะครับมีเฉพาะตัววิดีโอของเรานะครับตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับหรือ จะมีทั้งวิดีโอ นะครับก็คือตัวสกรีนนะครับที่เราจะอัดตัวหน้าจอและก็ตัว Camera ของเรานะครับก็เลือกทั้งเป็น Screen and Camera ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะลองกดอันที่เป็น Screen and Camera นะครับ ครับตอนนี้มันก็จะเช็คเสียงนะครับถ้าเรากำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับเสียงตรงนี้ก็จะเป็นคลื่นเสียงนะครับแสดงว่า ไมค์กำลังรับเสียงเราได้นะครับ หรือถ้าของใครที่คลื่นเสียงตรงนี้ไม่โชว์ขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับตัวไมโครโฟนนะครับที่เป็นไมโครโฟนของโน้ตบุ๊กของเรานะครับหรือถ้าใครเสียบหูฟังนะครับหรือเสียบเป็นตัวไมโครโฟนแยกเนี่ยก็สามารถเลือก device นะครับเลือกอุปกรณ์ได้เลยนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเริ่มอัดวิดีโอนะครับ โดยการที่คลิกที่ Start Record นะครับ ก็จะนับเวลาถอยหลังให้เรานะครับ 3 วินาทีนะครับ เข้าเป็นอันเริ่มอัดวิดีโอแล้วนะครับ ในขณะนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับ โดยการใช้ตัว application Loom แล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ด้านซ้ายมือเราสามารถที่จะเลือกนะครับตัวภาพของเราเนี่ยนะครับให้ ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ หรือตามความชอบของเราเลยนะครับ หรือเราจะโยกไปไว้ข้างบนนะครับ ข้างขวานะครับ ขวาซ้ายได้หมดเลยนะครับตำแหน่งไหนก็ได้ นะครับ ในขณะที่เราอัดวิดีโออยู่นะครับ สมมุติเราอยากจะหยุดวิดีโอชั่วคราวนะครับ เราก็มาเลือกที่ pause นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ การอัดวิดีโอก็จะหยุดเป็นชั่วขณะนะครับ เราอาจจะคลิกเมนูอะไรหรือระหว่างที่เรารอหน้าจอนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ แต่เมื่อเราพร้อมนะครับที่จะอัดต่อไปนะครับ เราก็กด play ต่อได้เลยนะครับ resume ครับ วิดีโอก็อัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับว่าอัดไปแล้วกี่วินาทีนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นของการอัดวิดีโอนะครับ ถ้าต้องการจะหยุดวิดีโอนะครับ ก็กดที่ปุ่ม finish record นะครับ หรือเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอก็จะทำการบันทึกนะครับ แล้วก็จะโชว์ตัวอย่างให้เราเห็นนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราสามารถที่จะตัดต่อนะครับวิดีโอได้นะครับ โดยมีเครื่องมือง่ายๆนะครับ เพิ่มสีเพิ่มแสงนะครับ หรือจะตัดบางส่วนนะครับ หรือจะเพิ่มรูปตัวอย่างของวิดีโอนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือที่ให้ edit แก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ส่วนหลังจากที่เรา edit แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครจะไม่ edit ก็แล้วแต่นะครับ วิดีโอตรงนี้ก็จะถูกบันทึกนะครับอยู่ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ วิดีโอตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะครับก็จะบันทึกอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์นะครับ เราสามารถที่จะกลับเข้าไปดูได้นะครับในเมนู Loom ของเรานะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือวิดีโอที่เราเพิ่งอัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถที่จะ play ดูได้นะครับ ลักษณะการเก็บวิดีโอของ application Loom ตัวนี้นะครับ มันจะเก็บอยู่ใน ลิงก์ส่วนตัวของเรานะครับ ถ้าเรายังไม่เผยแพร่เนี่ยนะครับ คนอื่นก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการจะเผยแพร่นะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ เราก็คลิกไปที่เมนูนะครับ เลือกคลิปวิดีโอก่อนนะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเผยแพร่นะครับ เราก็ทำการกด copy link ครับ แล้วสามารถเอาไปแชร์ใน YouTube นะครับใน Facebook นะครับหรือส่งให้เพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับ ลักษณะนะครับของการแชร์ก็แค่ Copy link ตรงนี้นะครับ และนำไปวางได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับไม่ยากนะครับ เป็นการใช้งานง่ายๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักศึกษาที่จำเป็นจะต้องทำงานส่งอาจารย์นะครับ และอาจารย์ให้ใช้วิธีการการอัดวิดีโอนะครับที่เป็นลักษณะของหน้าจอเดสก์ท็อปด้วย แล้วอาจจะมีรูปของเราหรือเป็นวิดีโอของเราในขณะที่เรากำลังบรรยายในวิดีโอนั้นๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เรื่องของการใช้งาน application Loom นี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานักศึกษาในยุคโควิดนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการแนะนำ application ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ